เสร็จแล้วนะครับ น้องไซบีเรียนนะครับ น้องโบโบมาอาบน้ำตัดขนสั้นนะครับ ไว้หน้ากลมเพื่อลดปัญหาเรื่องขนหลุดร่วง แล้วก็ดูแลเรื่องสุขภาพผิวหนังได้ง่ายขึ้นนะครับ อาบน้ำจะได้เป่าแห้งไวขึ้น แล้วก็ไม่เก็บสะสมความชื้นไว้ที่ผิวหนังและขนนะ น้องจะได้ไม่เป็นผื่นแดงผื่นคัน ลดโอกาสการเกิดโรคผิวหนังครับ ลดการสะสมเห็บหมัด ลดการสะสมความร้อนในร่างกายนะครับ น้องจะได้ไม่หอบในช่วงที่อากาศร้อนๆนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นนะครับ อาบน้ำตัดขนสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนรับหมดนะครับ เรามีบริการรับส่งด้วย รายได้ส่วนหนึ่งจะใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ ร้านอยู่ในสวนเกษตรอยู่ทางโซนร้านปลานะ หาร้านไม่เจอยังไงติดต่อสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ ขอบคุณครับ น้องตัดขนเสร็จแล้วนะครับ เรามาอาบน้ำกัน ทางร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ จะใช้เป็นแชมพูสมุนไพรนะครับ ในการดูแลสุขภาพผิวหนังและขนของน้องหมาน้องแมวนะครับ ช่วยปรับสภาพผิวหนังและขน ช่วยลดผื่นแดงผื่นคัน แล้วก็ลดเห็บหมัดได้ด้วยนะครับ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรนะครับ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ อันนี้เราใส่เป็นขวดน้ำกินนะ แล้วก็ผสมน้ำอัตราส่วนแชมพูหนึ่งส่วนต่อน้ำสิบส่วนนะครับ เพื่อใช้หมักตัวสุนัขและแมวนะครับ เพื่อที่จะปรับสภาพผิวหนังและขน ลดเห็บหมัดไรนะครับ แล้วก็ลดพวกผื่นแดงผื่นคันได้ด้วยครับ ถ้าสนใจใช้บริการอาบน้ำตัดขน ติดต่อเข้ามาได้ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ ใจเย็นลูกใจเย็น อาบน้ำเย็นๆนะ แล้วก็จะฉีดหมักไว้ที่ผิวหนังของน้องให้ทั่ว แล้วก็อาบน้ำตามปกตินะครับอาบน้ำสัปดาห์ละครั้งพวกผื่นแดงผื่นคัน อาการคันก็จะหายไปนะครับ แล้วก็ลดเห็บหมัดไรได้ด้วยครับ โอเค ร้านอยู่ในสวนเกษตรมอขอนแก่นนะครับ ถ้าสนใจใช้บริการเรามีอาบน้ำเรามีบริการรับส่งด้วยครับ เดี๋ยวเข้าไปดูโซนตัดขนกัน ตรงนี้จะเป็นโซนอาบน้ำแล้วก็เป่าไดร์นะครับ นี่มาอันนี้จะเป็นโซนตัดขน นะครับ พี่ช่างกำลังตัดขนให้กับน้องโกลเด้น ลดปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงนะครับ ขนพันกันแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องสุขภาพผิวหนังด้วยครับ นี่น้องตัวใหญ่นะครับ ค่อนข้างดุต้อง ป้องกันไว้ พี่ช่างลูกตาลกำลังตัดขนให้อยู่ สนใจใช้บริการติดต่อได้ครับ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม นะครับ ร้านอยู่ในสวนเกษตรมอขอนแก่นอยู่โซนร้านปลานะครับ รายได้ส่วนหนึ่งจะใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการ ตามมูลนิธิต่างๆด้วยครับ อนุโมอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ขอบคุณครับ เสร็จแล้วนะครับ อาบน้ำสางขนบ้านน้องปอมนะครับ แล้วก็ตัดยกเท้าเพื่อให้ลดการสะสมความชื้นนะครับ ที่อุ้งเท้าของน้องนะ เวลาที่น้องวิ่งเล่นเนี่ย บางทีน้องไปเหยียบน้ำนะครับ ที่บ้านจะ ล้างพื้นหน้าบ้านนะครับ น้องก็ชอบไปเล่นน้ำกัน การตัดขน ยกเท้าขึ้นนะครับ จะได้ช่วยลดความอับชื้นที่สะสมอยู่ที่พื้นเท้าอยู่ที่อุ้งเท้านะครับ จะได้ไม่ไม่เป็นพวกผื่นแดงผื่นคันนะครับ จากความชื้นนั้นนะครับ อาบน้ำสางขนอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ อาบน้ำตัดขนสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์นะครับ ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนรับหมดนะ เรามีบริการรับส่งด้วย บ้านนี้เราก็ไปรับนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปส่งให้นะครับ อาบน้ำเสร็จแล้วสางขนเสร็จแล้วครับ รายได้ส่วนหนึ่งจะใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันครับ ขอบคุณครับ